I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลเตรียมใส่ชื่อโคดี้กัปโปลงสนามเกมพรีเมียร์ลีกนัดหน้าพบกับเบรนท์ฟอร์ดในทันทีถ้าหากไม่มีปัญหาในการฝึกซ้อมพอจอยนะครับสายข่าววงในของลิเวอร์พูลและเป็นนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือนะครับก็ได้ออกมาแจ้งข่าวดีกับแฟนบอลลิเวอร์พูลถึงโอกาสการลงสนามโคดี้กัปโปกองหน้าตัวใหม่ของลิเวอร์พูลว่ามีโอกาสถูกส่งลงประเดิมสนามให้กับลิเวอร์พูลเร็วกว่าที่ใครๆหลายคนคาดคิดโดยนั้นพอจอยยืนยันว่าโคดี้กัปโปจะร่วมเดินทางไปกับทีมในเกมที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันจันทร์หน้านี้อย่างแน่นอนและคาดการณ์ว่าขั้นตอนการย้ายทีมต่างๆและการลงทะเบียนนักเตะใหม่กับทางพรีเมียร์ลีกนั้นน่าจะเสร็จสิ้นภายในวันเสาร์นี้แต่ถึงนั้นก็ต้องรอดูการฝึกซ้อมของโคดี้กัปโปอีกครั้งว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีและเจ้าตัวจะพร้อมสำหรับการลงสนามให้กับลิเวอร์พูลต้นสังกัดใหม่ในทันทีเลยหรือไม่ โดยตอนนั้นพอจอยนะครับยืนยันว่าณตอนนี้ตัวของโคดี้กัปโปนั้นมีความสมบูรณ์เป็นอย่างมากเพราะเขาได้กลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนักเตะของ พี วี ไฮเฟนตั้งแต่เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่ทีมชาติฮอลแลนด์ของเขานั้นไปได้ไกลในศึกฟุตบอลโลกในครั้งนี้เพียงแค่รอบรองชนะเลิศโดยพ่ายกับทีมชาติอาร์เจนตินาในการดวลจุดโทษแต่ถึงนั้นทางพอจอยก็เชื่อว่าโคดี้กัปโปอาจจะทำได้เพียงแค่เดินทางไปร่วมกับทีมลิเวอร์พูลที่เบรนท์ฟอร์ดเท่านั้นนะครับแต่อาจจะไม่ถูกส่งลงสนามในเกมนั้นนี้เพราะนักเตะเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่และอาจจะต้องศึกษารูปแบบการเล่นของทีมอีกสักระยะแต่ก็เชื่อได้ว่าเกมเอฟเอคัพรอบที่สามที่ลิเวอร์พูลจะพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ในวันที่เจ็ดมกราคมนี้นั้นโคดี้กัปโปน่าจะพร้อมเต็มที่สำหรับการลงประเดิมสนามในสีเสื้อของลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้และจากการที่ลิเวอร์พูลนะครับมีนักเตะปีกซ้ายได้รับบาดเจ็บหลายคนไม่ว่าจะเป็นลุยส์ ดิอาซและดิโก้โจต้านั้นก็ทำให้ลิเวอร์พูลอาจจำเป็นจะต้องใช้งานโคดี้กัปโปลงสนามในทันทีดังนั้นนักเตะอย่างอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนและฟาบิโอคาโยที่ถูกคาดหมายกันว่าจะได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายในช่วงที่ทั้งลุยส์ ดิอาซและดิโก้โจต้าไม่สามารถอยู่ช่วยเหลือทีมได้นั้นอาจจะต้องถูกจับนั่งอยู่ข้างสนามและนั่งดูโคดี้กัปโปลงเล่นแทนที่พวกเขาเหล่านี้นะครับนั่นเพราะทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็แสดงความชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าการที่ซื้อโคดี้กัปโปเข้าสู่ทีมแบบเร่งด่วนนั้นเพราะปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะในตำแหน่งปีกซ้ายและไม่ต้องการให้ทีมได้รับความเสียหายในช่วงที่นักเตะตัวหลักไม่อยู่ช่วยเหลือทีมนะครับด้านเพราะเป้าหมายของลิเวอร์พูลณตอนนี้มันมีความชัดเจนมากๆว่าจะต้องไล่เก็บชัยชนะเพื่อทำแต้มขึ้นมาอยู่อันดับ top four ของตารางคะแนนให้ได้และการคว้าตัวโคดี้กัปโปเข้าสู่ทีมนั้นเพื่อเป็นการการันตีว่าลิเวอร์พูลจะไม่ทำข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเหมือนกับที่เคยทำไว้ในอดีตอีกต่อไปแล้วดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกท่านให้รอลุ้นโคดี้กัปโปลงประเดิมสนามนัดแรกในเกมในนัดหน้าที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดในวันจันทร์นี้เลยนะครับแต่ก็เชื่อได้ว่าตัวของกัปโปน่าจะได้ออกสตาร์ทจากม้านั่งสำรองไปก่อนแล้วค่อยลงเป็นตัวจริงในเกมถัดๆไปนะฮะ หลุยส์ฟานกาลแนะนำเจอร์เก้นคล็อปจะต้องฟังคำพูดของเขาเพราะเขามีคู่มือในการใช้งานโคดี้กัตโปหลุยส์ฟานกาลนะครับผู้จัดการทีมชาติฮอลแลนด์และเคยเป็นอดีตเจ้านายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาส่งคำแนะนำไปยังเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลว่าถ้าหากตัวของบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลรายนี้รับฟังคำพูดของเขาแล้วแล้วก็ก็จะสามารถเค้นศักยภาพที่ดีที่สุดของโคดี้กัตโปลูกทีมคนใหม่ของเขาให้ออกมาได้อย่างเต็มที่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างแน่นอนเพราะตัวของเขานั้นเชื่อว่าเขาเป็นอีกคนที่รู้จักความสามารถของนักเตะรายนี้เป็นอย่างดีเพราะทำงานร่วมกันในนามทีมชาติฮอลแลนด์มานานพอสมควรแล้วนั่นเองนะครับ โดยการนี้ดูเหมือนว่าโคดี้กัปโปเกือบที่จะตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเป็นระยะเวลานานจนทำให้แฟนบอลปีศาจแดงเชื่อได้ว่าดีลการย้ายทีมของโคดี้กัปโปไม่น่าจะมีปัญหาและตัวของคนนั้นก็จะย้ายมาค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนถึงขนาดมีแฟนบอลบางคนได้ตัดต่อภาพของโคดี้กัปโปสวมชุดแข่งขันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาให้เห็นล่วงหน้าเป็นจำนวนมากแต่สุดท้ายก็เกิดฟ้าผ่ากลางรีสอร์ทแอนด์สปาเมื่อโคดี้กัปโปตัดสินใจย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลแบบฝาแลบและจนทำให้แฟนบอลปีศาจแดงหัวร้อนไปตามๆกันนะครับโดยล่าสุดนะครับทางด้านของลุยส์ฟานกาลก็ได้พูดถึงการย้ายทีมของโคดี้กัปโปในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะครับว่าการย้ายทีมของโคดี้กัปโปในครั้งนี้ถือเป็นการพัฒนาของทีมชาติฮอลแลนด์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะตัวของนักเตะได้ย้ายจากลีกในประเทศที่เปลี่ยนไปไปเล่นในลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกผมเคยทำงานที่นั่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วรู้ดีว่าลีกแห่งนี้แข็งแกร่งมากแค่ไหนและเต็มไปด้วยนักเตะระดับโลกมากมายค้าแข่งอยู่ในลีกแห่งนี้ซึ่งนั่นทำให้โคดี้กัปโปจะสามารถพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองให้ก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับแนวหน้าของโลกได้ไม่ยากผมอยากจะแนะนำเรื่องเรื่องหนึ่งให้กับเจอร์เก้นคล็อปฟังและปฏิบัติตามที่ผมจะบอกนั่นก็คือการจัดตำแหน่งให้โคดี้กัปโปลงเล่นผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่านักเตะรายนี้จะแสดงความสามารถได้ดีที่สุดในตำแหน่งทางด้านซ้ายของสนามเพราะเขาเล่นในตำแหน่งนี้กับ พี วี ไฮเฟนมาแล้ว สองถึงสาม ปีโดยเขามักจะทำผลงานในตำแหน่งปีกซ้ายได้ดีอยู่เสมอและอีกอย่างที่สำคัญก็คือเจอร์เก้นคล็อปไม่ควรส่งโคดี้กัปโปลงเล่นในตำแหน่งตรงกลางของสนามไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าหรือว่าหน้าต่ำนั่นเพราะพีวีไฮเฟนเคยจับเขาลงเล่นในตำแหน่งนี้มาตั้งแต่สมัยที่เขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่สิบขวบแต่เขาก็ทำผลงานออกมาได้ไม่ดีเลยและที่เขาประสบความสำเร็จในศึกฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดจากผลงานการยิงสามประตูจากการลงสนามห้านัดนั้นผมก็เชื่อใจเขาและส่งเขาลงเล่นทางด้านซ้ายเช่นเดียวกันจนทำให้เขาโด่งดังไปทั่วโลกในเวลานี้ซึ่งโคดี้กัปโปยังเอ่ยปากชมผมเลยนะครับว่าเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมดังนั้นเจอร์เก้นคล็อปควรทำตามข้อมูลที่ผมมอบให้เพื่อเป็นประโยชน์โดยตรงของลิเวอร์พูลและตัวของนักเตะจะได้ไม่อึดอัดกับการปรับตัวกับสโมสรใหม่และลีกแห่งใหม่นะฮะ ลิเวอร์พูลเล็งเสริมทัพอเล็กซิสแม็คคาลิสเตอร์หากวืดดิวโซเฟียอัมราบักสโมสรลิเวอร์พูลครับทีมยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตัวตีข่าวว่ากำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอเล็กซิสแม็คคาลิสเตอร์กองกลางดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกและเป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งของสโมสรไบรตันโดยหลังจากที่กองกลางรายนี้ทำผลงานอย่างสุดยอดในศึกฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดและเป็นนักเตะตัวหลักของทีมชาติอาร์เจนตินาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์แมตช์จนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้อย่างสุดยิ่งใหญ่นั่นทำให้ณตอนนี้อเล็กซิสแม็กซ์คาลิสเตอร์กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปในทันทีนะครับ โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากรีพับบิก้าก็ได้ออกมารายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปนั้นกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของอเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์อย่างใกล้ชิดหลังจากที่ทีมงานแมวมองของสโมสรได้เฝ้าติดตามดูฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดในการแข่งขันฟุตบอลโลกที่ผ่านมาพร้อมยืนยันว่ากองกลางรายนี้มีความสามารถที่เพียงพอในการแบกรับแผงกองกลางของลิเวอร์พูลให้ได้ในอนาคตและแถมตัวนักเตะรายนี้ยังมีราคาที่ไม่สูงมากนักเมื่อเปรียบเทียบกับจูดเบลลิงแฮมและเอนโซเฟอร์นันเดสแต่ที่นั้นดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลครับจะเล็งให้นักเตะรายนี้เป็นรายชื่อนักเตะในแผน บี ที่มีโอกาสคว้าตัวเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ถ้าหากว่าทีมหงส์แดงไม่สามารถปิดจ็อบและคว้าตัวโซเฟียอัมราบักซึ่งเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพตัวเลือกแรกเข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จโดยทางลิเวอร์พูลมองว่าค่าตัวของโซเฟียอัมราบักและอเล็กซิสแม็กซ์คาลิสเตอร์นั้นน่าจะมีราคาที่ใกล้เคียงกันและถ้าสมมติว่าลิเวอร์พูลเบือดในดีลของโซเฟียอัมราบักแล้วแล้วก็พวกเขาก็จะหันไปให้ความสนใจที่อเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์ในทันทีนะครับโดยตอนนี้ดูเหมือนว่าอเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์กำลังกลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมแบบสุดๆนะครับและมีหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปต่างก็แสดงความสนใจที่อยากจะได้ตัวกองกลางรายนี้ไปร่วมทัพในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุส โบรุสเซียดอร์ทมุนด์อินเตอร์มิลานและเบนฟิก้าซึ่งทางลิเวอร์พูลเองก็กลายเป็นทีมล่าสุดที่แสดงความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้โดยคาดการณ์กันว่าค่าตัวในการย้ายทีมของอเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโรแต่ถึงนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่กองกลางรายนี้อาจจะมีราคาที่สูงขึ้นอีกมานิดหน่อยนั่นเพราะทางสโมสรไบรตันชื่อได้ว่าเป็นทีมจอมโกงราคาค่าตัวอยู่แล้วแต่ถึงนั้นก็ถือได้ว่าเป็นราคาที่ยังไม่แพงจนเกินไปและลิเวอร์พูลสามารถใช้จ่ายเงินในดีลนี้ได้แบบสบายๆแต่ก็ต้องรอฟังข้อสรุปอีกทีหนึ่งในดีลของโซเฟียอัมราบักอีกครั้งว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะคว้าตัวนักเตะรายนี้มาจากฟิออเรนติน่าได้หรือไม่เพราะดีลของโซเฟียอัมราบักคือแผน A และอเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์นั่นคือแผน บี ของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ จอห์นอัลริดกัปโปจะเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมสำหรับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูล จอห์นอัลริดนะครับตำนานกองหน้าอาริดของลิเวอร์พูลแสดงความมั่นใจว่าการเซ็นสัญญาโคดี้กัปโปหัวหอกทีมชาติฮอลแลนด์จากพีวีไฮโอเว่นในตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้จะเป็นดีลที่คุ้มค่าและเหมาะสมสำหรับสโมสรลิเวอร์พูล โคดี้ กัคโปนะครับน่าจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับแนวทางการเล่นของลิเวอร์พูลเขาสามารถเล่นในตำแหน่งกองหน้าสามคนทางด้านขวาและทางด้านซ้ายจอห์นอัลริดกล่าวเขาสามารถเล่นตรงกลางได้ด้วยและนั่นคือสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบจากผู้เล่นเหล่านี้เขาชอบมีตัวเลือกและผู้เล่นที่สามารถเคลื่อนที่ได้และแน่นอนว่าเขาเป็นหนึ่งในนั้นดาร์วิน นูเญซสามารถเล่นทางซ้ายและทำงานได้ดีจริงๆซาลาห์ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันส่วนดิโก้โจต้าก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมดังนั้นลิเวอร์พูลจึงจำเป็นจะต้องมีคนที่สามารถทำประตูได้และต้องการประตูณตอนนี้เพื่อให้สโมสรอยู่ใน top four และอยู่ในเส้นทางของถ้วยที่เหลืออยู่กัปโปเป็นผู้เล่นที่ชาญฉลาดมากจากสิ่งที่ผมเห็นและได้อ่านมาเกี่ยวกับเขาเขาฉลาดมากและมีระบบระเบียบวินัยจริงๆและเขาต้องการมากกว่านี้จากตัวเอง เคนนี่เรียกริสตำนานลิเวอร์พูลส่งข้อความแสดงความยินดีกับโมเมดซาลาห์ปีกยาแก้ปวดทำสถิติให้กับสโมสรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองประตูในค่ำคืนที่ผ่านมาที่เอาชนะวิลล่า บังโมนะครับเบิร์สกอร์แรกในเกมที่หงแดงบุกไปชนะแอสตันวิลล่า สามหนึ่ง ในศึกบ็อกซิ่งเดย์ที่วิลล่าพาร์คประตูดังกล่าวเป็นลูกที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองซึ่งดาวเตะทีมชาติอียิปต์ซัดรวมทุกรายการให้กับลิเวอร์พูล เทียบเท่ากับที่คิงเคนนี่เดลกริชเคยทำเอาไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนตัวเลขนั้นทำให้ทั้งคู่อยู่อันดับที่เจ็ดร่วมของดาวซัลโวตลอดกาลแห่งถิ่นแอนฟิลด์ณเวลานี้เดลกริชกล่าวว่าความสำเร็จอันแสนพิเศษสำหรับบังโมมันยอดเยี่ยมจริงๆที่ได้อยู่บนอัฒจันทร์แล้วได้ชมประตูนั้นจากเขานี่คือหนแรกที่ผมพาหลานเข้ามาชมเกมเยือนขอขอบคุณที่ทำให้มันคือหนึ่งในความทรงจำยินดีด้วยได้ส่งไม้ต่อให้และผมก็หวังว่ามันจะประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปอีก You will never walk alone ผมนอนไม่หลับเลยเวอร์กิล ฟานไดค์นอนไม่หลับสองวันหลังพลาดจุดโทษแพ้อาร์เจนตินาตกรอบเวอร์กิล ฟานไดค์นะครับกองหลังตัวเก่งของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเขาถึงกับนอนไม่หลับเลยสองวันหลังเกมที่พ่ายแพ้ต่ออาร์เจนตินาในศึกฟุตบอลโลกรอบแปดทีมสุดท้ายที่ผ่านมาซึ่งเขาเป็นหนึ่งในคนที่ยิงจุดโทษพลาดอีกด้วยฟานไดค์นะครับกลับมาช่วยต้นสกัดลิเวอร์พูลเอาชนะแอสตันวิลล่าได้สามประตูต่อหนึ่งซึ่งเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกหลังเสร็จสิ้นภารกิจฟุตบอลโลกแน่นอนครับผมจะต้องพยายามลืมในการดวลจุดโทษนั้นเพราะว่าชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปในกรณีนั้นมันทำเอาผมแย่ไปถึงสองวันเลยนะผมนอนไม่หลับหลังจบเกมนั้นมันสมเหตุสมผลแหละเพราะว่าคุณเข้าใกล้มากๆแล้วหลังจากไล่ตามมาจาก สองศูนย์ ฟานไดค์กล่าวโชคร้ายคุณพลาดจุดโทษและคุณก็ตกรอบมันเป็นอะไรที่หนักหนามากจริงๆในค่ำคืนนั้นและคืนต่อจากนั้น แต่ไม่มีหน้าเป้านะย้อนคำพูด อาร์ วี พี ถึงสี่ตำแหน่งเก่งของกัตโปเดอะมิลเลอร์นะครับได้เปิดเผยคำพูดของโรบินพานเพอร์ซี่อดีตดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลหนึ่งในฐานะคนที่ปลูกปั้นและพัฒนาโคดี้กัตโป มาตั้งแต่เป็นเด็กเยาวชนของทีมได้เคยเปิดเผยถึงสี่ตำแหน่งที่เหมาะสมที่จะทำให้ดาวเตะรายนี้ใช้ฟอร์มโดดเด่นแต่ทั้งหมดที่ว่าบทบาทกองหน้าตัวเป้ารวมอยู่ด้วยหลังจากที่ค่ำคืนที่ผ่านมาบีวีไฮเฟนประกาศปล่อยตัวดาวยิงทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ให้กับลิเวอร์พูลโดยจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในอีกไม่ช้านี้ล่าสุดสื่อกีฬาชื่อดังของเกาะอังกฤษได้เปิดเผยคำพูดของโรบินฟานเพอร์ซี่ที่เคยให้สัมภาษณ์กับ บี ที Sport เอาไว้ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาว่าแข้งรายนี้มีสภาพร่างกายที่ดีมากๆและนั่นทำให้เขาสามารถเล่นได้มากถึงสี่ตำแหน่งทั้งปีกซ้ายปีกขวาหน้าต่ำและเพลย์เมเกอร์แต่อาจจะไม่เหมาะสมกับกองหน้าตัวเป้ามากนักก็เป็นนักเตะที่ดีและหาทางสร้างอิทธิพลในเกมส่วนใหญ่เสมอในแง่ของการแอสซิสต์หรือยิงประตูเขาเป็นตัวอันตรายเสมอเขาไม่ใช่กองหน้าแบบเล่นแบบ out and out เขาสามารถเล่นเป็นหมายเลขสิบปีกซ้าย false nine หรือปีกขวาเขาสามารถเล่นได้ทั้งสี่ตำแหน่งในแดนหน้าเขามีร่างกายที่ดีเขาแข็งแกร่งรวดเร็วและเลี้ยงบอลได้อย่างยอดเยี่ยมก็เป็นนักเตะที่เก่งรอบด้าน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ